สวัสดียามเช้า สวัสดีเช้าวันอาทิตย์นะคะ วันนี้แม่ดาก็อยู่ที่โรงพยาบาลเต่างอยนะคะ มานอนตั้งแต่เมื่อคืนนะคะ พอกินข้าวเย็นเสร็จแม่ดาก็มา จะออกไปหาซื้อกับข้าวตอนเช้านะคะ กระเช้าต้นไม้นี่สวยมากเลยนะคะ อ้าว ร้านขายกับข้าวปิด จะได้กินข้าวไหมเนาะ ร้านขายอาหารตามสั่งปิดค่ะ หรือว่าเขายังไม่เปิด ปกติก็จะมากินร้านนี้ประจำ จะได้กินข้าวไหมเนาะ คงจะได้ซื้อนม ก็น้ำ ซื้อนมซื้อน้ำ ซื้อขนม ซื้อนมซื้อน้ำ ไม่มีข้าวนะคะ ร้านกับข้าวไม่เปิด ร้านกับข้าวไม่เปิดก็ไม่ได้กินข้าวแล้ววันนี้ เดินผ่านแวบมาเห็นแดงๆ เป็นแก้วมังกรนะคะ เลื้อยขึ้นไปบนยอดไม้เนาะ พอแล้วจะเก็บกินได้อย่างไรล่ะ นี่ เขาปลูกไว้เนาะ มันก็ขึ้นไปกับต้นไม้นี่ ขึ้นไปขึ้นไปจนเป็นค้างอยู่ด้านบน ออกลูก โรงพยาบาลก็เงียบนะคะวันนี้ วันนี้มันเป็นวันเสาร์อาทิตย์มันก็เลยเงียบ เห็นกระเช้าดอกไม้ แม่ดาก็มาดูว่ามันเป็นดอกไม้จริงหรือเปล่า อ๋อ ตอนแรกคิดว่าเป็นดอกไม้จริง อู้ ทำไมสวยจัง แต่มาดูใกล้ๆ เป็นดอกไม้พลาสติก เขาก็จัดได้สวยเนาะ มานอนเฝ้าน้องชาย คิดว่าจะออกไปกินข้าว แต่ว่าร้านกับข้าวไม่เปิด ก็คงจะได้กินขนมนี่แหละ หน่อไม้ต้มเมื่อวานนี้ก็เอามาอยู่ค่ะ แต่ว่าไปถามซื้อข้าวเหนียวแล้วเขาไม่มีข้าวเหนียวขายเนาะ โอ้ย ติดคอ ฝาก FC กดไลค์ชมคลิปย้อนหลัง เพื่อเป็นกำลังใจสัก 5 นาทีด้วยนะคะ ขนมมันติดคอค่ะ ก็ฝากสนับสนุนผลิตภัณฑ์ของมนโอม TP Coffee นะคะ เมื่อเช้านี้ก็ดูไลฟ์สดลุงนะ เห็นลุง เตรียมอะไรนะ เตรียมเครื่องทำกาแฟ TP Coffee ซีบัคทอนพลัสวิตซี สบู่ฮันนี่โซฟ TP Skin TP ครีมกันแดดของ TP นะคะ เสื้อองค์ปู่ปาริจิต มีทั้งคอปกแขนยาวและคอกลมแขนสั้น สั่งผ่านช่องแม่ดาแฟมิลี่ด้วยนะคะ แม่ดาก็ไม่มีคลิปอะไรจะถ่ายเนาะ ก็ถ่ายเมาะๆแมะๆไป เพื่อที่จะได้มีงานส่ง เขาจะได้ไม่ปิดกั้นการมองเห็นนะคะ คือเราจะพยายามส่งงานอย่างสม่ำเสมอ เจ้ามดก็อยากกินด้วย เอา เอา กิน กินเร็ว ถ้าหมอเขายังไม่ให้ออกก็คงจะได้นอนอีกคืนหนึ่ง คือน้องมานอนหลายคืนแล้ว ตั้งแต่วันที่แม่ดาขึ้นไลฟ์แล้วน้องโทรมานั่นแหละ เข้าโรงพยาบาลตั้งแต่วันนั้น น้องวิวมาส่ง เมื่อวานนี้ก็เห็น เมื่อวานนี้ก็ไปหาหน่อไม้เนาะ เห็นหน่อไม้แล้ว โอ้ย ถ้าเป็นเมื่อก่อนเนาะ ถ้ามีตลาดน้อยหน้าบ้านลุงนะ หน่อไม้น่ะ ออกแทบไม่ทัน แต่หลังจากที่องค์ปู่ไม่อยู่แล้วนะคะ ก็เงียบกลับสู่สภาพเดิม หน่อไม้มองไปทางไหนก็มีแต่หน่อไม้ค่ะ เพราะว่าชาวบ้านเขาแค่เอามากินนะคะ แค่เอามากิน ขายก็ไม่รู้จะไปขายให้ใครเนาะ ไม่มีแม่ค้ามารับซื้อ ก็ได้แต่หามาแค่พออยู่พอกินนะคะ หน่อไม้ แม่ดาไปเมื่อวานนี้ โอ้ย มีแต่หน่อไม้ แม่ดานึกเลยนะ นึก โอ้ ถ้ามีตลาดน้อยเหมือนเดิมเนี่ย คงจะได้เงินนะ ชาวบ้านก็มีรายได้ ชาวบ้านก็มีรายได้จากขายหน่อไม้ ขายของตามพืชท้องไร่ท้องนาเรานะ อย่างกล้วยหรือว่าหลายๆ อย่างเนาะ ลูกมะค้อนะคะ ของแม่ดาเป็นสวนเลยนะ ลูกมะค้อน่ะ แล้วก็ขายดีมากด้วย ถุงละ 20 บาท 20 บาท แต่ทุกวันนี้ร่วงทิ้งเฉยๆ ถ้าเอาลงมาขายตลาดเต่างอยก็ไกลๆ นะคะ ขายของ ถ้าขายได้ 100 200 ก็ได้แต่ค่าน้ำมัน